อคลิปนี้ฝากถึงท่านนายกท่านเศรษฐาด้วยนะ ไอ้เรื่องเงินดิจิทัลดิจิแตดนั่นน่ะ ไม่รับนะขอเป็นเงินสดอย่างเดียว เวลาไปหาเสียงอ่ะซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงอ่ะกูเห็นแต่จ่ายเงินสดจับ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 เอาไปยัดใส่มือให้ด้วย ก็ทำอย่างนั้นสิแจกเงินก็ชาวบ้านราษฎรก็ต้องแจกอย่างนั้นน่ะให้เงินประชาชนก็ต้องให้เงินสด ใส่มือประชาชนแบบนั้นน่ะ มันถึงจะถูกต้องนะเงินดิจิตัลดิจิตัลนี่ไม่รู้จักไม่ใช้ไม่เอาไม่รับ ขอเป็นเงินสดอย่างเดียว มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้านะไอตอนหาเสียงบอกกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้า มันกระตุ้นตรงไหนกูถามหน่อยสิกระตุ้นตรงไหน อย่างชนบทเนี่ยจะซื้อข้าวของกันกินเนี่ยซื้อได้ไหม หาบเร่แผงลอยซื้อกินได้ไหม กูถามหน่อยสิ เงินนี่ไปใช้ที่ไหนเอาไปซื้อหาบเร่แผงลอยมันอยู่ไหนเงินมันอยู่ไหน มันไม่ได้อยู่นอกประเทศนะซื้อกันกินเองตาสีตาสาเงินก็อยู่ในประเทศนี่แหละ เออตาสีตาสาก็เอาไปใช้เงินไปหาหมอหาหมอเข้าเมืองเข้านาซื้อมันอยู่ไหนล่ะเงินมันอยู่ไหนมันก็ไปอยู่นี่แหละอยู่ในประเทศนี่แหละ นะแค่กำหนดไม่ให้ใช้นอกประเทศแค่นั้นจบ จะซื้ออะไรแดกหามันก็เรื่องของประชาชนในเมื่อให้ประชาชนมาแล้วกูจะซื้ออะไรเรื่องของกู ให้เงินสดมาไม่ต้องมาตามกูว่ากูจะไปใช้นู่นใช้นี่ก็ไม่ได้จ่ายค่าเทอมก็ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ก็ไม่ได้เหล้าบุหรี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วก็มาขายทำเหี้ยอะไร ค่าเหล้าค่าบุหรี่ภาษีเหล้าบุหรี่ได้เยอะเข้าประเทศไอ้ภาษีเข้าประเทศเยอะด้วย นะ เออ ไอ้อย่างยาบ้าห้าเม็ดนี่มึงมาอนุมัติอนุญาตได้ไงคิดได้ยังไงก่อนเพื่อนเลยทั้งที่ไม่ไม่ได้อยู่ในหาเสียงเลยไอ้ตอนหาเสียงไม่ได้บอกว่าถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยจะให้ยา ถูกกฎหมายห้าเม็ดให้เสพแบบสบายใจมันไม่บอกถ้าบอกตอนนั้นกูเฟี้ยงแล้วก้อนหินแล้ว ทำไมไม่พูดแล้วทำไมเสือกคิดได้แล้วทำไมเสือกอนุญาตมัดอนุญาตก่อนเพื่อนเลยทั้งที่ไม่ได้อยู่ในโครงการเลย เอาสมองซีกนั้นคิดได้ยังไง ที่มาทำร้ายประชาชนราษฎรที่มาทำร้ายเยาวชนคิดได้ยังไง เอาสมองซีกนั้นคิดได้ยังไง แดกอะไรเข้าไปสมองซีกนั้นน่ะ ไม่รับนะเงินดิจิตอลน่ะขอไปรับเป็นเงินสดก็แล้วกันนะ เนี่ยตอนหาเสียงบอกกระตุ้นรากหญ้าช่วยเหลือประชาชนคนยากไร้มันไม่ได้ช่วยหรอกถ้าเงินมึงจะจ่ายแบบดิจิตอลมันไม่ได้ช่วยประชาชนคนยากไร้คนจนเลยมึงบอกว่าจะไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมมากเลย มึงบอกจะไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมใช่ไหมนี่มึงทำเองเลยนะทำให้มันเหลื่อมล้ำทางสังคมซัดๆเลยนะจะบอกให้ เออแทนที่เงินเนี่ยได้มาเนี่ยจะได้ช่วยชนบทรากหญ้าซื้อข้าวซื้อของมากินตามชนบทซื้อพริกซื้อมะเขือซื้อเกลือซื้ออะไรกันกินได้แต่สีตาสาหาบได้แผงลอยซื้อแดกหาได้ซื้อแดกหาไม่ได้ กูถามมึงหน่อยดิ มันต้องไปเข้าเครื่องรูดอย่างเดียวตกลงมึงก็เอื้อเอาสัวเวลามึงหาเสียงหาสิทธิ์หาเสียงมึงไปให้ประชาชนราษฎรช่วยให้มึงได้ช่วยกากบาทให้มึงได้มีสิทธิ์มีเสียงแต่พอเวลาอย่างนี้มีประโยชน์มึงกลับไปเอื้อเจ้าสัวกูพูดผิดหรือกูพูดถูกมึงสูญพันธุ์แน่พรรคเพื่อไทยนะ คงจะไม่มีอีกต่อไปแล้วกูเลือกมาทั้งชีวิตคงจะไม่มีอีกแล้วถ้ากูเลือกอีกต่อไปกูคงยิ่งโง่กว่าควายอีก นะ จะบอกให้ ขอเป็นเงินสดเท่านั้นไม่ขอเป็นเงินดิจิตอลเข้าใจไหม มันถึงจะช่วยชนบทรากหญ้าได้จริงนี่กระตุ้นรากหญ้าได้กินในเงินสดจะซื้ออะไรก็ได้มันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะไปไหน เงินมันก็ว่อนอยู่ในประเทศเนี่ยนะ จะซื้ออะไรก็อยู่ในประเทศเนี่ยเหล้ายาบุหรี่ของเสพติดมึนเมาก็ของรัฐบาลเสียภาษีก็ได้ไม่ใช่เหรอแล้วอนุญาตอนุมัติอนุมัติอนุญาตให้ขายต่อไป มึงไม่ซื้อมันก็ต้องไม่ให้มีสิพวกเหล้ายาบุหรี่มึงต้องออกนอกประเทศงด ผลิตงดขายงดซื้อเด้ มึงต้องทำอย่างนั้น เข้าใจไหม ขอเป็นเงินสด นะ ถ้ามึงไม่ได้เป็นเงินสดมึงสูญพันธุ์แน่พรรคเพื่อไทยคราวเนี้ยมึงสูญพันธุ์แน่มึงเชื่อกูดิ